สวัสดีค่ะ กิตพรเติมกิจวานิชนักกายภาพบำบัดจากโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ต วันนี้จะมาแนะนำการออกกำลังกายสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องอาการปวดคอ ซึ่งจะประกอบไปด้วยการออกกำลังกายยืดเหยียดกล้ามเนื้อ และการเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อ ดังนี้ค่ะ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อคอ ท่าที่ 1 นั่งตัวตรง มือประสานไว้ที่ท้ายทอย ค่อยๆกดศีรษะให้ก้มลงช้าๆ จนกระทั่งรู้สึกตึงกล้ามเนื้อคอด้านหลัง ยืดค้างไว้นับ 1 ถึง 10 ช้าๆ แล้วค่อยๆเงยหน้าขึ้น ทำซ้ำ 5 ถึง 10 ครั้ง ท่าที่ 2 นั่งตัวตรง เอียงศีรษะไปทางขวาช้าๆ ใช้มือขวาช่วยกดเอียงศีรษะไปทางขวา จนรู้สึกตึงต้นคอและบ่าด้านซ้าย ยืดค้างไว้นับ 1 ถึง 10 ช้าๆ แล้วกลับสู่ท่าเริ่มต้น ทำต่อเนื่อง 5 ถึง 10 ครั้ง และสลับทำกับอีกด้านหนึ่ง ท่าที่ 3 นั่งตัวตรง หันศีรษะไปด้านขวา ในลักษณะก้มเข้าหารักแร้ ใช้มือขวาช่วยกดศีรษะ พร้อมก้มหน้าลงช้าๆ จนรู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อต้นคอและบ่าด้านซ้าย ยืดค้างไว้นับ 1 ถึง 10 ช้าๆ แล้วกลับสู่ท่าเริ่มต้น ทำต่อเนื่อง 5-10 ครั้ง และสลับทำกับอีกด้านหนึ่ง การออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อคอ ท่าที่ 1 ศีรษะอยู่ในแนวตรง ใช้ฝ่ามือวางบริเวณหน้าผาก เกร็งกล้ามเนื้อต้นคอ ดันสู้ฝ่ามือ โดยไม่ให้คอเคลื่อนไหว นับ 1-10 ช้าๆ แล้วผ่อนคลาย ทำต่อเนื่องรอบละ 5 ครั้ง วันละ 5 รอบ ท่าที่ 2 ศีรษะอยู่ในแนวตรง ใช้ฝ่ามือวางบริเวณท้ายทอย เกร็งกล้ามเนื้อคอดันสู้ฝ่ามือ โดยไม่ให้คอเคลื่อนไหว นับ 1-10 ช้าๆ แล้วผ่อนคลาย ทำต่อเนื่องรอบละ 5 ครั้ง วันละ 5 รอบ ท่าที่ 3 ศีรษะอยู่ในแนวตรง ใช้ฝ่ามือวางบริเวณเหนือหูด้านขวา เกร็งกล้ามเนื้อคอดันสู้ฝ่ามือ โดยไม่ให้คอเคลื่อนไหว นับ 1-10 ช้าๆ แล้วผ่อนคลาย ทำต่อเนื่องรอบละ 5 ครั้ง วันละ 5 รอบ แล้วสลับทำกับด้านซ้าย ท่าที่ 4 ศีรษะอยู่ในแนวตรง ใช้ฝ่ามือวางบริเวณหน้าหูด้านขวา เกร็งกล้ามเนื้อคอดันสู้ฝ่ามือ โดยไม่ให้คอเคลื่อนไหว นับ 1 ถึง 10 ช้าๆ แล้วผ่อนคลาย ทำต่อเนื่องรอบละ 5 ครั้ง วันละ 5 รอบ แล้วสลับทำกับด้านซ้าย